สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มา ตัดเอากิ่งพันธุ์ไปเสียบ ยอดนะครับผม ไปนั่งแท่น หลังจากที่เราตัดกิ่งออกไปแล้วเราก็เอาทิชชู่มาซับยางออกนะครับ จากซับยางออกเสร็จแล้วเราก็เอากาวร้อนมาปิดแผลนะครับ สาเหตุที่ใช้กาวร้อนเพราะว่า แผลเขาไม่ยุบนะครับ ป้องกันเชื้อราได้ด้วย ถ้าเราใช้ปูนขาวหรืออย่างอื่นเนี่ยมัน เวลาเขาโดนแดดหรือโดนลมอย่างเงี้ยแผลเขาจะแบบยุบๆแห้งๆ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ เฉือนแล้วนะครับผมเฉือนเตรียมนั่งแท่น การตัดตอนที่ต้องเฉือนทีเดียวให้ขาดนะครับ เพื่อให้แผลเขาเรียบ เสร็จแล้วเราก็เอากิ่งพันธุ์มาวางเลยครับผม จากวางเสร็จแล้วเราก็นี่ครับกดไว้ด้วยมือทิชชู่ รอง แล้วก็ใช้ กาวร้อนครับเป็นตัวเชื่อม นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้เทปพันอีกทีหนึ่งพันด้านบนดึงลงมา ที่ดึงไว้เพื่อไม่ให้เขา เวลาเขาติดเขาจะดันขึ้นข้างหนึ่งบางครั้งเขาจะดันขึ้นข้างหนึ่งนะครับทำให้แผลเปิดข้างหนึ่ง แล้วเขาจะหลุดง่าย ก็เลยต้องพันเอาไว้ก่อน กิ่งที่เหลือเราก็มาปักชำครับ การปักชำก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทรายนะหลายคนบอกว่าใช้ทรายในส่วนใหญ่ แต่ของผมใช้ดินเก่าครับ ดินเก่าชุดนี้ชำไปหลายชุดแล้วครับ เปอร์เซ็นต์ติดเยอะมาก ถ้าไม่มีก็เอานี่ครับ ดินธรรมดาก็ได้